Ep สาม การปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงกุ้งทะเล หรือ มกส เจ็ดสี่ศูนย์ สองห้าหกสอง ลูกพันธุ์ ลูกพันธุ์กุ้งที่นำมาเลี้ยงต้องมาจากฟาร์มที่ได้รับการรับรองมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มเพาะและอนุบาลลูกกุ้งทะเล เพื่อให้มั่นใจว่าลูกกุ้งมีสุขภาพดีและปลอดภัยดีก่อนโรคที่สำคัญ อาหารและการให้อาหาร หนึ่ง อาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูป หัวอาหารสัตว์ สารผสมล่วงหน้า และอาหารเสริมที่ใช้ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้อง มีคุณภาพ ยังไม่หมดอายุ และมีข้อมูลชื่อผู้ผลิตและรุ่นการผลิตที่สามารถตามสอบแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้ สอง อาหารที่ผลิตใช้เองในฟาร์มต้องแสดงรายการและแหล่งที่มาของวัตถุดิบ และไม่ใช้สารที่ห้ามใช้ตามพระราชดำรัสควบคุมคุณภาพอาหาร พศ สองห้าห้าแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม สาม ไม่ควรใช้อาหารสดเลี้ยงกุ้งโดยตรง สี่ ไม่ควรใช้กุ้งชนิดและสกุลเดียวกันกับกุ้งที่เลี้ยงแบบ ที่เลี้ยงเป็นแหล่งโปรตีนในอาหารกุ้ง หก ควรจัดเก็บอาหารกุ้งอย่างถูกสุขลักษณะเพื่อป้องกันปนเปื้อนและการเสื่อมคุณภาพ การจัดการระหว่างการเลี้ยง ควรปล่อยลูกกุ้งลงเลี้ยงในอัตราความเย็นที่เหมาะสม จัดการสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต รวมทั้งตรวจสอบและปรับปรุงคุณภาพในบ่อให้เหมาะสมระหว่างการเลี้ยง และสังเกตพฤติกรรมของกุ้งอย่างสม่ำเสมอ การจัดการสุขภาพกุ้ง ควรจัดทำและดำเนินการตามแผนจัดการสุขภาพกุ้ง ซึ่งรวมถึงขั้นตอนดำเนินการ เรื่องการตรวจสุขภาพกุ้งที่ทำให้สามารถพบปัญหาหรือพบอาการป่วยได้ตั้งแต่ระยะแรกแล้ว การตรวจสอบน้ำ อุณหภูมิเหลือและสภาพแวดล้อมในบ่อกุ้งประจำ สอง ควรเก็บแยกกุ้งป่วยหรือตายออกจากบ่อหากสามารถทำได้และบันทึกข้อมูล สาม การเคลื่อนย้ายกุ้งให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติโดยโรคระบาดสัตว์ พศ สองห้าห้าแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อป้องกันด้านสุขภาพ สวัสดิการคุณภาพสัตว์ และสิ่งแวดล้อม สี่ กรณีที่กุ้งแสดงอาการป่วยควรมีการวินิจฉั โรค เพราะจะต้องตามสาเหตุ และแก้ไข เพราะถ้าเกิดขึ้น สถานที่การแพร่กระจายโรค ห้า ควรมีขั้นตอนการดำเนินการ ในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคกุ้งอย่างมีประสิทธิภาพ ที่สามารถป้องกันการระบาดของโรคกุ้งภายในฟาร์ม จากภายในฟาร์มไปสู่ภายนอกและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการกันการกันโรคหากสามารถทำได้ และการจำหน่วยงานภาครัฐที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง เมื่อเกิดโรคระบาดควรมีการปฏิบัติตามขั้นตอนการดำเนินการและบันทึกข้อมูล หก ควรมีการกำจัดซากกุ้งที่เหมาะสม สามารถป้องกันการแพร่กระจายของโรคตามมาตรการที่กำหนดไว้ในขั้นตอนการดำเนินการ เจ็ด ควรมีการเลี้ยงกุ้งแบบโลกระจาย หรือเลี้ยงกุ้งแบบมาตรฐาน มีมาตรการที่เหมาะสม และลดอาการแพร่กระจายของโรคจากกุ้ง และการติดเชื้อ ก็จบลงนะครับ หากผู้ฟังหรือผู้ที่ดูอยู่และสนใจก็สามารถกดติดตามช่องได้เลยครับ